อืม อันนี้ก็อร่อยใช้ได้เลยแฮะ
ดูเหมือนว่านายจะมีอะไรที่อยากจะพูดกับฉันสินะ แล้วพาฉันมาที่นี่ทำไม ฉันเดาว่านายน่าจะรู้อะไรอยู่สินะ
เดาสถานการณ์ได้เก่งดีนี่ ผมก็แค่รอคุณพูดออกมาแค่นั้นเอง มีเรื่องบางอย่างที่คุณต้องพูดออกมานี่
ก็ได้ ขอบคุณสำหรับเรื่องเมื่อวานนะ
ด้วยความยินดีครับ
ไม่อยากเชื่อเลยสักนิดว่าฉันจะเป็นบ้าอยู่แล้ว นายนี่มันแปลกคนจริง
อืม ก็นะ
ๆเฮ้ย งั้น ฉันละเหนื่อยใจจริงๆ ใครมันจะไปคิดกันล่ะว่า คนอย่างฉันจะต้องมาดื่มน้ำชากับคนอย่างนาย นายควรจะภูมิใจไว้ซะนะ
ผมมั่นใจเลยว่าเธอคงคิดแบบนั้นสินะ ผมดีใจมากเลยที่ได้มาดื่มชากับคุณชิโรงาเนะ นั่นคือสิ่งที่คุณอยากจะได้ยินอย่างนั้นสินะ
ฉันไม่ได้อยากได้ยินสิ่งที่นายบอกหรอกนะ อย่าเพ้อเจ้อสิยะ ฉันไม่ได้ต้องการจะได้ยินมันซะหน่อยอย่าไปหาหมอซะบ้างนะ เฮ้
<laughs> เอ๊ะ
นี่เป็นเกมง่ายๆ ทายมาซะว่าเหรียญอยู่ข้างไหน
ที่ขาเธอไง
จะถูกต้อง นายนี่มันหัวไวชะมัด ที่นายมองออกได้ยังไงกันเนี่ย
มันก็เหมือนทริคมายากลในทีวีนั่นแหละ
นักมายากลเหรอ
ถ้าอย่างนั้น ผ้าเช็ดปาก โดนัท ถาด แล้วก็แก้วกาแฟ เธอลองเลือกมาสักอย่างแล้วคิดไว้ในหัวดูสิ
อ่ะ โอเค
เอาละ เธอจะเลือกโดนัทก็ได้ เธอจะเลือกถาดก็ได้ เธอจะเลือกผ้าเช็ดปากก็ได้ หรือว่าเธอจะเลือกแก้วกาแฟก็ได้ อ่าฮ่า เธอคงเลือกโดนัทสินะ
ฮะ นี่นายรู้ได้ยังไงกันน่ะ ฮะ ทาดา
ผมใช้พลังจิตงอช้อนไม่ได้หรอกนะ นี่เธอพกช้อนติดตัวไว้ตลอดอย่างนั้นน่ะเหรอ
ก็เก็บไว้เผื่อจะมีคนที่มีความสามารถงอมาได้จริงๆ ฉันยังไม่เคยเห็นคนที่มีความสามารถงอมาได้เลย เออ ฉันยอมแพ้ละ นายไปได้ทริคพวกนี้มาจากไหนกันเนี่ย
เลิกอวยฉันได้แล้วน่า จริงๆแล้วน่ะ ตอนเด็กๆแม่ของผมล้มป่วยน่ะ เธอต้องเข้าโรงพยาบาลยาวเลยแหละ
เฮ้
ตอนนั้นผมคงอายุสัก6 ขวบได้ละมั้ง วันหนึ่งจู่ๆแม่ก็ล้มลงไปแบบกระทันหันน่ะ หลังจากนั้นไม่นาน แม่ก็ถูกส่งเข้าโรงพยาบาล เธอค่อนข้างอาการหนัก จนทำให้พวกเราไม่ได้คุยกันเลย ผมมักจะไปเยี่ยมแม่อยู่ทุกๆวัน ทุกครั้งที่ผมมองแม่ ผมก็พยายามทำอย่างสุดความสามารถ เพื่อทำให้รู้สึกถึงสิ่งที่แม่พยายามจะสื่อออกมา แต่ผมก็ทำได้แค่มองบนใบหน้าอันเจ็บปวดของแม่ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงสิ่งที่ผมทำได้ในตอนเด็ก เพราะสิ่งที่ผมทำมาเพื่อปรับตัวให้เข้ากับวิธีที่ผมสามารถเข้าใจเธอได้โดยธรรมชาติ ไอ้เรื่องการอ่านใจแบบนี้ผมทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะ
อย่างนั้นเหรอ ที่นายอ่านใจได้ นายทำก็เพื่อแม่ของนายเองสินะ แล้วตอนนี้แม่ของนายอยู่ไหนกันล่ะ
ในสถานที่ห่างไกลนะ อาจจะอยู่แถวทะเลแคริบเบียน หรือไม่ก็สักที่นั่นแหละ
ฮะ อะไรนะ ทะเลแคริบเบียน
ช่วงที่เธออยู่ในโรงพยาบาล เธอก็ฟื้นตัวเร็วแบบไม่น่าเหลือเชื่อเลยแหละ หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมา แม่ก็มีชีวิตชีวาเหมือนเดิม ปัจจุบันแม่ก็คงอยู่กับพ่อของผม เพื่อเดินทางไปทำธุรกิจที่ต่างประเทศ แถมพวกเขาส่งรูปภาพทางไปรษณีย์มาให้ผมทุกๆเดือนด้วยนะ
หน่อย นี่นายทำฉันเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วนะยะ อีตานี่นี่
<laughs> ผมผิดเองแหละ ผมผิดเองแหละ
ตอนนี้ตอบคำถามฉันมาก่อน ก่อนที่นายจะบ้าไปมากกว่านี้
ก็อย่างที่บอกไปไง ผมเป็นลูกกตัญญู เลยได้ skill นี้มา
มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะ ฉันมีเรื่องจะถามอยู่เรื่องนึง นายมีความคิดยังไงเกี่ยวกับตัวฉันในตอนนี้อย่างนั้นเหรอ
มีความเป็นคนที่ให้ความรู้สึกเหมือนพี่สาวคนโต ถนัดมือขวา แต่ก็ใช้มือซ้ายได้ ถ้าหากมีความพยายามมากพอ เป็นคนที่ทำงานหนักอย่างลับๆ ชอบซ่อนความอ่อนแอของตัวเอง ชอบบังคับตัวเองให้ดื่มกาแฟดำ ทั้งๆที่จริงแล้ว ชอบโกโก้ร้อนที่มีครีมเยอะๆ และก็ชอบผมด้วย
นะนี่นายพูดอะไรออกมากันยะ ฉันเนี่ยนะจะชอบนาย
เฮ้ ไม่จริงอย่างนั้นเหรอครับ
นะนายนี่มัน <coughs> ฉันไม่ได้สนใจคนที่เข้ามาช่วยแบบนายซะหน่อย ไม่มีทางที่สาวสวยที่สมบูรณ์แบบอย่างฉันจะตกหลุมรักคนบ้าอย่างนายหรอกนะ อย่าคิดเองเออเองแบบนี้สิยะ
งั้นเอาอย่างนี้นะ เอาเป็นว่าลืมๆเรื่องที่แล้วไปแล้วกัน
เอ๊ะ
อันที่จริงแล้ว ผมมีเหตุผลจริงๆว่าทำไมผมถึงคุยกับคุณตอนนี้
ฮะ เหตุผล
ผมจะขอพูดตรงๆเลยนะ คุณชิโรงาเนะ เอาจริงๆนะ ผมมีพลังที่อ่านใจคนได้นะ เมื่อผมพูดคุยกับคนหนึ่ง ผมก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกของคนคนนั้นได้นะ นี่มันเป็นแค่เรื่องธรรมดา มันก็เรื่องธรรมดา ผมเกลียดจริงๆที่ผมสามารถสัมผัสได้ถึงอารมณ์ที่รุนแรงทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงเลยล่ะ ผมสัมผัสความรู้สึกของผู้คนได้ ความคิดความปรารถนาของพวกเขาได้ในชีวิต ไม่เพียงเท่านั้น การสื่อสารยังค่อนข้างหนักหน่วงเช่นกัน กรณีที่ผมได้ประสบกับความวิตกกังวล และความเหนื่อยล้าจากการทำเช่นนั้น ถึงแม้ว่าผมจะต้องออกจากชีวิตคุณชิโรงาเนะก็ตาม ผมควรที่จะตระหนักถึงผลที่ตามมา ผมควรที่จะค่อยๆทำตัวห่างเหินกับเธอ แทนที่จะสละเวลาเพื่อทำให้เธออกหัก ผมควรเลิกคุยกับเธอทันที ที่ผมทำไปทั้งหมดก็เพื่อตัวเธอเอง เอาล่ะ คือว่านะ คุณชิโรงาเนะ เราทั้งคู่ไปด้วยกันไม่รอดหรอกนะ
ฮะ นี่นายพูดบ้าอะไรออกมากันยะ
เอ๊ะ
เกี่ยวกับเรื่องนั้นทั้งหมดนั่นมันไม่สำคัญหรอกรู้ไหม ฉันไม่สนใจเรื่องพันนั้นหรอกอย่า
ฮะ
งั้นก็ถืออย่าจบเรื่องนี้กะทันหันสิยะ ฉันเองก็มีสิทธิ์ที่จะฟังต่อนะยะ
ทำไมกันล่ะ
มันไม่เกี่ยวกับความสามารถในการอ่านใจได้ว่าทำได้หรือไม่ได้ แค่นี้ก็คิดไม่ได้ แค่เรามีการสนทนาแบบสบายๆก็พอแล้วมั้ง
ผิดคาดแฮะ ผมคิดว่าเธอจะไม่โอเคกับเรื่องนี้ซะอีก ปกติใครก็ตามที่ได้ยินคำพูดปฏิเสธแบบนี้แล้ว ก็มักที่จะยอมแพ้เสมอนี่ ผมคิดว่าเธอคงไม่ชอบ คนที่รู้ทุกซอกทุกมุมเกี่ยวกับตัวเธอน่ะ
อย่าคิดเองเออเองสิยะ เพราะแบบนั้นนายถึงได้พยายามที่จะอกหักคนอย่างฉันสินะ
จริงๆแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ ผมรู้ถึงขนาดหน้าอก เอว สะโพกของเธอ และก็น้ำหนักของเธอทั้งหมดเลยนะ
หา แล้วทำไมกันยะ ในเมื่อนายรู้ถึงขนาดนั้นแล้ว ฉันยังต้องกลัวอะไรอีกล่ะ
มันควรจะจบแค่นั้นสิ พวกเราควรจะสิ้นสุดบทสนทนาแค่นั้นสิ ถึงอย่างนั้น ทำไมยายนี่ถึงได้เต็มใจที่จะยกโทษให้ผมกันนะ
นายต้องการให้ฉันยอมแพ้เกี่ยวกับเรื่องที่นายสนใจในตัวฉันสินะ ได้เลย ถ้านี่คือสิ่งที่นายคิดจริงๆแล้วก็ โอเค ถ้าอย่างนั้น ฟังสิ่งที่ฉันจะพูดต่อไปด้วยล่ะ
เอ๊ะ
ฉันจะทำให้นายตกหลุมรักฉันให้ได้เลย
ในช่วงเวลาแห่งความเงียบแบบนี้ เป็นช่วงเวลาที่แสนจะยาวนานซะเหลือเกิน คุณชิโร่งาเนะกำลังจ้องดูสีหน้าของผมที่พูดไม่ออก
และแล้วจุดเริ่มต้นของคนที่อ่านใจได้เก่งแบบซาซาฮาระคุงและคนที่มีความดื้อรั้นอย่างคุณชิโรงาเนะซังก็ได้เปิดมั่นขึ้นแล้ว
เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีๆซะล่ะ
เรื่องราวความรักสุดอลเวง